สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
วันนี้เราไปเล่น
มาเล่นเกมผี
map TheMimic มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า
เราอยู่กันสี่คน
และเราจะกลัวกันแค่ไหนเชียว ไปดูกันเลย ไป let's go let's go let's go
วิ่งเลยไหมล่ะวิ่งเลย
วิ่งสิครับ รออะไร วิ
วิ่ง่สิ
ง
นั่นบิช ต้อง speed ต้อง speed ต้อง speed มา
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด
ต้อง speed มา
วิ่งให้เร็วที่สุด ไป เปิดประตู เปิดประตูเสร็จ เขาบอกว่าอะไรอะมีบางอย่างแปลกๆที่เกิดขึ้น งั้นเราไปตรวจสอบกันที่โรงยิมเพื่อหาเบาะแสต่างๆต่อไปนี้
ว่าผีอยู่ที่โรงยิม จะมีเบาะแส
ไป เปิดเร็ว เปิดประตู
โอ้ไม่ ห้องมันมืดจังอะ
ต้องไปอีกฝั่งของโรงยิมนะ แต่เราจะอยู่เฉยๆแล้วกัน
ก็ผมสักอย่างไปใช้ที่สระว่ายน้ำ
ให้ไปใช้ที่สระว่ายน้ำ ใช้ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเลย
นี่ผมไม่รู้นะว่าต้องไปใช้ที่สระว่ายน้ำหรือเปล่า
ประตูนี้เปิดได้ไหมนะ โอเค เปิดไม่ได้ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้
ว่านะ
แสดงว่าต้องหาเบาะแสจริงๆแล้วล่ะ เขาว่าเจอกุญแจแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะเปิดใช่ไหม มันจะเปิดแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราก็เดินมั่วๆตามเพื่อนไปนะ
ว่าแต่ประตูนี่เปิดได้ไหมเนี่ย น่าจะได้
อ๋อ นี่ไงเราออกมาแล้วนี่นะ เราออกมาจากโรงยิมแล้ว เหมือนเราจะต้องเข้าไปในห้องนี่เขาบอกว่า
ห้องนี้เลย
เหมือนเจอกุญแจแล้วผมก็จะลองเข้าไปในนี้ พอเข้าไปในนี้ก็จะเจอกับกลิ่นเน่าๆ มันเน่ามาก มันมีกลิ่นที่เหม็นมาก
ห้องนี้เลย
ก็เลยออกไปดู
โอเคไม่ใช่ไม่มี ผมจะไปห้องนั้น
ผมว่าห้องนั้นแน่ๆเลยไปดูกัน
ห้องนั้นแน่ๆเลยเพราะว่า ไม่เคยเปิดเลย มีเบาะแสแปลกๆแน่
ห้องนี้แน่ๆ เป็นไงกุญแจ กดรับไปเลย ปิ้ว
ๆเจอคีย์แล้ว
เอาไม่รับอ่ะ โอเคมาแล้วกุญแจ
นี่กุญแจ
โอเค กดคีย์เนาะ
นี่
โอเค
กุญแจอ่ะ
ไป วิ่งเลยดีกว่า
วิ่งเร็วๆดีกว่า
วิ่งวิ่งวิ่ง speed run go go go
ฮะ เอาไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ตรงนี้โอเค เฮ้ย นี่เราว้ามาที่ไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ที่นี่มันไม่คุ้นเลยเนี่ย
ว่ามาที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ อะไรทางข้างหน้ามาคุ้นๆแฮะ
ผมเคยเล่นนะแต่ว่ามันมีพวก jump scare อะไรอย่างนี้ด้วย
มันเหมือน เราเคยเจอมาเมื่อก่อนตอนที่เราเคยเล่นเลยนี่นา
มันคือกลัวมาก
มันแปลกๆนะเนี่ย น่ากลัวมาก
มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอะ
นั่นไง
ผีนี่หว่า เฮ้ย น่ากลัวจัง เฮ้ย มันมีเสียง jump scare secret อะไรของมันด้วยอะ
อะไรอ่ะ
น่ากลัวมากเลย
โอ้ต้นไม้
เอ๊ะนี่มันต้นไม้นี่หว่า
ใช่ไหม โอ้ นี่เป็นเมือง
<laughs> ว้าว
ไม่ใช่ไม่เดียวแค่สีเหลือง
เมืองที่
ไม่รู้ว่ามีคนอาศัยอยู่หรือเปล่า
ดีที่สุด แต่ไม่เหมือน แต่ดูเริ่มเหมือนจะไม่มีคนอาศัยอยู่นะ โอเค ไม่มีคนอาศัยอยู่ในแถวนี้เลยอะ
โอ้เราต้องเดินตรงไปใช่ไหม
ต้นไม้ก็เขียว จริงๆต้นไม้ก็เขียวดีกว่า
ตรงไปเราต้องเจอเขาวงกตเลยนะเฮ้ยผมจำได้นะคือ
เราเดิน ไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
มันมีเหมือนมีเลยเขาวงกต
เผื่อเราจะเจออะไร
ให้เราเจอ
ที่ไม่คาดคิดอีก
โอกาสรอดมันน้อยมาก
แน่ๆเลย ต้องคิดว่าต้องมี jump scare แน่ๆข้างหน้า คิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าน่าจะมี jump scare อยู่นะครับ
ๆแบบนี้
ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยไงว่าแล้ว jump scare น่ากลัวมาก jump scare เนี่ย
สแกตกใจมาก
คนน่ากลัวเลย
โอเคมา อันนี้ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เหมือนเป็นห้องของเขาวงกตป่ะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
ไม่ใช่พี่โด
น่าจะเป็นห้องเขาวงกตเนี่ยแหละ ตัวตอบ
มี
อะไรเป็นสัญลักษณ์ญี่ปุ่นด้วยนะประเด็น
ที่บอก คน
เขาบอกว่าให้หากุญแจเนาะโอเคเราจะตามไอ้เสื้อดำไปนี่แหละ
พัสดุ
เพราะว่าเสื้อดำมันจะรู้นะว่าอยู่ที่ไหน
คนนี้น่าจะรู้นะของนี้ก็จะบ่อย
เสื้อดำมันเก่ง ยังไง
นี่ไง
เจอนี่โคตรไวเลยอะ
พัสดุเฮ
ไป กดรับกุญแจไปเลย
พัสดุเฮทุกคนสู้ๆจะตาย
ตามฉันมา
พี
ไปสิ ไป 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 โอเค ไป let's go
ไปลูกพุส
ไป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 
ไปลูกพุส
ไป ไป
ไปลูกพุส
ไปสิ เร็ว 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 ไปสิ ไป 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 โอเค ไป เอาอะไรเนี่ย อะไรของยูเนี่ย ไป โอ้ยยู โอเค ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ ไงต่อ ไงต่อ ไปฝั่งไหนต่อ โอเค ฝั่งนี้ใช่ไหม
มองทางเนาะ
โอเค ไปเลย
มองไป
ไปสิ ไปสิ ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม
ผม
เฮ้ยเจอทางออกแล้วโคตรไวเลยอะ
มาแบบนี้ มาไง Yes sir
โคตร easy เลยอะคุณผู้ชม
โอเค อันนี้เป็น
easy มาก เพราะว่ามีเสื้อดำมาช่วยแต่ช่วยช้ามาก
สถานที่หนึ่งใช่ไหมที่ผมจำได้นะก็คือ
แต่อย่างน้อยก็เจอทางออกอะก็
มันเป็นสถานที่หนึ่งคือเป็นสถานที่ต่าง
ดีอะ เจอทางออก เอ๊ะ
ใช่ไหม
นี่เราว่ามาที่ไหนล่ะเนี่ย มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด
จริงไหม ก็เจอที่ไปข้างหน้า
ไม่ใช่ต้นไม้สิเอ๊ะ ก็มีต้นไม้นี่นะ
เดินไปสองคนนี้มาได้เนี่ย
อ้าวแล้วไอ้สองคนนี้มาได้ไงเนี่ย ตอนแรกยังไม่เห็นเลยนะ
โอเคก็มา
เอ๊ะตอนแรกเห็นอยู่แต่
What มาได้ไงเนี่ย
นึกว่าหายไปแล้ว นึกว่าออกจากแมปไปแล้วที่ไหนได้
เออเนี่ย
วับตามพวกเรามานี่เอง สงสัยมาหลงทางแหละ แล้วพวกมันก็ไม่ยอมมาช่วยเราเลย ไอ้สองคนเนี่ย แย่จริงๆเลย เอ๊ะ ผมว่า มันต้องเดิน ไปข้างหน้าแน่ๆเลย แล้วมันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติม เฮ้ยไงคนใช่ไหม คนใช่ไหม
เราตามคนนี้ไปด้วย
ไม่ใช่คนนี่หว่า
หรือว่า
น่ากลัว
คนนะเนี่ย
นึกว่าจะเป็นคนนั่นแหละ
ใช่
คนเมื่อกี้
เพราะ
มันน่าแบบ
มีจะมีชื่อแปะอยู่ข้างบนเลย
อะไรเนี่ย
หรือว่าจะเป็นคน
เปิดได้ไหม โอเค เปิดไม่ได้
ติดตัว โอ้ยไง
นี่ไง ผมเจอคนนี้ละ
ใช่ไหม
อันนี้ห้องอะไรอะ
โอเคใช่ไหม
บ้านใครเนี่ย อ๋ออยู่ที่ถ้ำเหรอ
ไม่ว่า ที่นี่เนี่ย
ไป
ว่าที่นี่มันก็คนอื่นกันนะว่าเขาเดิน
ตาม เบคอนคนนี้ไปแล้วกันใช่เบคอนป่าวะ น่าใช่แหละ ใช่เบคอนแน่ๆ คิดว่าอย่างนั้นนะ เราตามเขาไปดีกว่า เผื่อเขาจะช่วยเรา ได้
Let's go
โอ้
อันนี้ห้ามโดนใช่ปะ
อันนี้คือห้ามโดนมันใช่ไหม ถ้าเกิดโดนมันเราจะตายใช่ไหม
แล้วมันจะมีจำสแกร์ด้วย
เราจะตุยใช่ไหม
ฮะ
โอเคไป let's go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 
ฮะ ตามมาทำไมวะ
โอเค let's go let's go ไปต่อไปต่อไปต่อ นี่
แต่
อะไรเนี่ย
ผีเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
นี่ก็เดินได้นะ
ไม่นะผีมันไล่คนนั้นแล้ว Help me help me โอ้ มันอยู่นิ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามาหามาทำไมวะเนี่ย
เอ้า เบคอน
อะไรแบบ
เฮ้ย นี่มันคนที่ตายแล้วนี่นา เป็นเหมือนเป็นเบาะแสจริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาตายอ่ะเพราะมันคือเบาะแส
ผม
เบาะแสก็คือคนตายอยู่ในบ้านหลังนี้
นี่ซ่อนคนตายใช่ไหม
ใช่ไหม น่าใช่แหละ
ผมว่าผมต้องเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม
โอเคเราตามคนพวกนี้ไปนี่แหละ
โอ้ย
คนพวกนี้น่าจะช่วยเราได้เยอะ ไป Let's go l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 et's go
รู้สึกว่าจะมีคนรอดชีวิตอยู่ใน
<laughs> ใครจอยตามมา
กี่คน
อ๋อ ไม่มีใครจอยตามมาใช่ไหม อ๋อมีอะ
เท่าเดิมแหละแต่
มีเฟรนจอยมาเนาะ โอเค ไป ไป ไป
มา
โอเค พวกนี้ โอเค พวกนี้มารอผมละ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
อันนี้อะไรอ๋อผีก็
ไอ้ตรงนี้
ปกติตอนที่มี
ไม่มีอะไรแน่ๆไม่มาบังทำไมเนี่ย
หน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้
อ้าว แล้วไอ้เบคอนคนนั้นหายไปไหนอีกเนี่ย
มีคนน่าจะหลงทางนะ
โอ้ย คนพวกนี้มันชอบหลงทางจริงๆเลย
โอเค
วิ่งดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่ง
speed แล้วนะเพราะว่าเราตามเขาไม่ทัน
แล้วมันจะเร็วขึ้นนะครับ
อะไรเหมือนเราเข้ามาในโรงยา ไม่เคยดีจัง
เฮ้ย นี่ไงผมเจอเตียงนอน
ก็มีแค่เตียงนอนมีอะไรอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลย
ในบ้านหลังเนี้ย แล้วก็ลงไปข้างล่าง ก็ไม่มีอะไรนะ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้ ใช่ไหม
เขาบอกใส่อยู่ที่นี้ อ๋อบอกใส่ ที่ดีๆ
เขาบอกว่าข้างล่างมีที่เดียวที่เราจะสามารถไปได้เนอะ
ใช่ปะ ไม่ใช่
แล้วก็ไปข้างล่างนี่แหละ
เสียงอะไรอ่ะ
ลงไปเลยดีกว่า เพราะ
มันตกลงไปอ่ะ
มันเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วมั้ง เขาบอกว่าที่ที่แย่ที่สุดอาจจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดก็ได้ แล้วมันก็ปลอดภัยที่สุดจริงๆนั่นแหละ หนีโรงแรมเหรอ
แน่นอนว่าที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นชั้นสี่
มา เราเข้ามาในโรงแรมแล้วว่าไงต่อ
เอ๊ะเสียงคุ้นๆแฮะ มีตัวประหลาดอะไร
อุ้ย ผีจัมสแกร์ น่ากลัวจัง
เออ
โอเค
อย่ามาจับสแกร์สิกลัว
มา เข้ามา ว้าว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่2ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แล้วเหมือนมันจะมีตัวประหลาดอะไรมาด้วยมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ
คลิปนี้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ